เดือดจัด ท้าแฉความลับ หนุ่มศรรามลั่น ท้าอดีตภรรยา กุมความลับอะไรไว้ แฉมาได้เลย ไม่กลัว ล่าสุดหนุ่มศรรามเปิดใจทุกประเด็นในรายการคุยแซ่บโชว์ หลังอดีตภรรยาไลฟ์แฉ ติดเหล้ามือที่สามกีดกันเจอลูก และประเด็นที่น่าสนใจอีกเรื่องในขณะที่อดีตภรรยากุ้งพลอย ได้พูดออกมาในขณะที่เธอไลฟ์สดอยู่นั้นว่า กุมความลับอะไรบางอย่างของอดีตสามีเอาไว้ ด้านหนุ่มศรรามก็ได้ตอบประเด็นนี้ว่า ไม่รู้ว่าที่กุ้งพลอยพูดคืออะไร ความลับอะไร ให้เขาพูดออกมาได้เลย พูดเลยว่าความลับมันคืออะไร เคลียร์กันชัดๆไปเลยดีกว่า ถามว่ากลัวไหมกับความลับที่ว่า หนุ่มศรรามก็บอกว่า เขาไม่กลัว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เพราะไม่มีอะไร ไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ไปไหน เต็มที่ก็แค่ออกไปใส่บาตรเท่านั้น ศรรามยังย้ำอีกว่า ถ้าการออกมาไลฟ์แล้วมันเป็นประโยชน์กับตัวเธอเองก็ทำได้เลย เขาไม่ห้าม แต่ถ้าอะไรที่ทำร้ายลูก ทำร้ายผม ผมก็ต้องออกมาชี้แจงให้เข้าใจตรงกัน การที่ออกมาไลฟ์ด่าผม ผมไม่โกรธ แต่เมื่อไหร่ที่มีอะไรไม่ถูกใจ ไม่สบอารมณ์ แล้วมาบอกว่าไม่เอาลูกแล้ว อันนี้มันสะเทือนใจผมมาก ผมไม่โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย